เอาแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FiawKunG นะครับผมวันนี้เราก็จะมาแกล้งเด็กใน เค เค ผมหรือว่าแกล้งเด็กในอีเวนต์นั่นเองครับผมมาพาเด็กไปเกรียนครับผมมาใครจะพาไปเกรียนบ้างอะนะฮะสวัสดีครับผมน้องอ่าใครอะมองหน้าอะไรหาเรื่องเหรอฮะอะหาเรื่องเหรออ่ะผมจะแกล้งแบบวิธีการแกล้งของผมก็คือเอาตัวไปกันผมมันก็จะโดดไม่ได้เขาบอกว่าโดดไปไงครับผมอ้าวก็คุณไม่คุณไม่ฉลาดอะโดดไปไปไปไม่เป็นเนี่ยนะอ่ะอ่ะดูวิธีโดดอย่างงี้เว้ยดูเออโดดไปไงอะ เออไปไงอ่ะ เออไปไงอ่ะ เออเออไปไงอ่ะไปไม่ได้ไง <laughs> อ่าขึ้นทางขึ้นอ่ะโดดดิโดดไปเออ เออโดดได้แต่โดดไม่ไป เออเอาปะจะให้เอาว่ะ เอาว่ะ กันกัน เอาตัวกัน เอาตัวกัน อ่างงงเอางูล่วง <laughs> เฮ้ยล่วงวายเออสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาดูเด็กเราไปเดี๋ยวไปกวนนะผม นะเรามาดูนี่ดีกว่านะครับผมเอาไง อ่ะ ถ้าเอาตัวไปกันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าอะไรไม่ต้องย่อเลย อะไร อ่ะไม่ได้ว่ะ อันนี้ตัวกันมาเนี่ย อ่าเอาไม่ได้ย่า <laughs> วายล่วงโว้ยโอ้ยโอ้ยล่วงโอ้ย เออ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งสวัสดีครับผม อ่ะ ขนาดไม่ได้แกล้งมันก็ล่วงแล้ว เนี่ยเราอีกคนหนึ่งคนมาคนหนึ่งคนโดด อ่าคำข่าวไปแล้วผม เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะฮะนี่คือการนะเอ้ยลืมไป กูก็โง่ว่ะ มันไม่เกี่ยวที่เราเวอร์ชันนี้มันดันไม่ได้ เออว่ะ กูก็โง่ตั้งนานจริงเหรอว่าดันได้เหรอ ได้ปะ ดันไม่ได้ เออไปแกล้งดันเขาจริงๆแม่งตกเองตัวเราต้องใช้วางบล็อกวางนะ barrier barrier น้องสิบ barrier มาครับผม หนึ่งหกหกผม barrier เสร็จแล้ว creeper ฮะบอกเลยว่าตายของไม่ตกด้วยซ้ำนะฮะ ฮะ นะเราจะเสก creeper ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเสก creeper ไว้ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยสะใจเว้ย มันเนี่ย เอาเอาเหมือนกันยิงธนูว้าวสุดยอดอยากตายไหมอยากตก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 ไหม เออเอาดิเอาเอาเอารอดเอาสเต็ปสเต็ปล่วงไปแล้วล่วงดิล่วงกระโดดมากระโดดมา โดดมาโดดมาเฮ้ยเย้เจ๊ อ่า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  เรานี่คือมีความชั่วในตัวนะจ๊ะ นะฮะเราก็ไปแกล้งนี่ครับผมมานะฮะมีคนกระโดดมามีกระโดดมามองมองไม่ดูข้างหลัง ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มดิตุ้มตุ้มตุ้ม ปีตุ้มดิแม่งเอ้ย creeper หมดด้วยเอ้ยตุ้ม นะ เรามาดูเด็กนะฮะเด็กมันก็เด็กมันก็จะโดดนะฮะเด็กกำลังจะโดด เด็กกำลังจะกระโดดนะฮะเราจะมาดู โอ้ย โอ้ยดูดินะมันนี่คือการนะโดดแบบงงดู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 เด็ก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 เดินเดินเดินปั๊บปั๊บปั๊บบึ้ง อะไรวะกูโดดไม่ได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มามาดูดูดูคนนี้ยังไม่รู้คนนี้ยังไม่รู้คนนี้ยังไม่รู้ บอกเลยว่า โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว กันนะกันกัน โอ้ปุ๊บปุ๊บปี เฮ้ยรอดไปหนุ่ม มาดูดูดูนี่นี่นี่ มาดิ อุ้ยเอาชิบหาย creeper เดี๋ยว creeper บอก creeper creeper รอข้างหน้าต้มต้ม โอ้ย ไอ้ยะเฮ้ยตายไหมเอ้ยตายตายตายนี่สเต็ปนะฮะ เอฟ ซี เค เค YouTube จ้ะระเบิดไปไม่เข้าเขาเลยนะฮะเราไปดูแกล้งคนข้างหน้าดีกว่า นะครับผมอ่าคิงเกมนะฮะนี่ฮะเรา ถวายด้วย creeper รอดักหน้านะครับผม นี่คือการถวายที่ดีที่สุดนะฮะผม วายลวง ปุ๊บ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  เฮ้ยแม่งแม่งต่อได้ เฮ้ยสวัสดีน้องชายโดดไปดิ โดดไปเลยโอ้ดูพี่ดูดิพี่ จาพนมดูดูดูปุ๊บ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 นี่จาพนม นี่เออ โอ้โห อุ้ย โดดโดดโดด <laughs> นี่คือการแกล้งครับผมมามาดูเราแกล้งของหน้ามั่ง ยังไง สวัสดีน้องชาย อ่าอ่าอ่า เอางง เอางง <laughs> เฮ้ยมันได้ว่ะมันโดดได้ว่ะ อุ้ย เอาชิบหายนะฮะอันนี้มาเรีย มาเรียโอเค อ๊บ <laughs> มาดูคนข้างหน้ามาดูคนข้างหน้าผมดูครับผมอย่างเงี้ยเฮ้ยสวัสดีน้องชายโดดไปดิโอ้โห โดดไปเว้ยอืม โชคมันช่วยวะ มาดูดูดู แทนทำแทนทำ แทนทำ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  เฮ้ย มีความในช่วยในตัวผมมา ว่าไง กระโดดไปน้องชายเกียร์กรรมมันไม่ยากหรอกถ้าแอดมินไม่แกล้งนะจ๊ะ <laughs> นะครับผม เซิร์ฟนี้ผมเมื่อก่อนนี้ครับเป็นเติมห้าสิบของคนที่อยากมาเล่นเซิร์ฟนี้คือเป็นเซิร์ฟที่แบบว่า ต้องยอมรับให้พี่แชมป์แกล้งนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้พี่แชมป์แบบว่าไม่ค่อยได้แกล้งคือแกล้งแทนนะครับผม <laughs> วิ่งมันได้แอดนะ <laughs> วันนี้เป็นวันสงกรานต์แอดมิน ไอ้นี่จับพนมจับพนมโอ้ยโดดง่ายๆปุ๊บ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 นี่โอ้โห หรือปุ๊บนี่ อะไรเขาโดดกันได้ทำไมเขาตัวเองโดดไม่ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ <laughs> โอ้ย รู้สึกว่าผ่านแล้วพี่ใช่เหรอป๊อปผ่านแล้วเหรอไปดูดิ ไหน คนที่ผ่านแล้วไปไหนดิป๊อป อันนี้ดิไม่ได้เออมันต้องอัดแบบต้องน้องบินอ่ะได้ได้ได้อัดได้ อ๋อไหนผ่านแล้วที่พี่หาป๊อปดิ เอาวะ น้องป๊อปใส่เหลืองเขาผ่านว่ะ เขาผ่านว่ะเย็ดเขาผ่านว่ะ ดีใจด้วยดีใจด้วย เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวดีใจด้วยน้องป๊อป ดีใจด้วย นะฮะดีใจด้วยนะครับน้องป๊อปน้องป๊อปดีใจด้วย เอ้ยแม่งเหมือนป๊อปไม่มันเลย ไม่ได้ละแม่ง ป๊อปดีใจด้วยป๊อปพี่รู้ว่าป๊อปผ่านแล้วเว้ยแต่ป๊อปต้องมาเล่นใหม่นะป๊อป พี่ไม่ให้น้องป๊อปผ่านเว้ย เพราะป๊อปเป็นคนไม่ดีเข้าใจปะ เออ หัวร้อนโอ้ยหัวร้อนเว้ยหัวร้อนเว้ยโอ้ยป๊อปบอกหัวร้อนเว้ย นะฮะป๊อปบอกไม่ไหวแล้วพี่หัวร้อนหัวร้อนนะฮะเราน้ำดับให้หัวร้อนอ่ะพี่ไปเอาน้ำดับให้เว้ยนะฮะ นะเดี๋ยวพี่จะไปดูเบื้องหลังการสร้างกิจกรรมนี้ผมใช้เวลาสร้างได้แบบว่านานนานหนึ่งชั่วโมงเองนะจ๊ะแล้วพี่จะเร่ง speed ให้มันไวขึ้นนะจ๊ะผม นะอุตส่าห์ผ่านแล้วพี่ Fiaw ไม่ให้เว้ยคุณต้องเข้าใจคุณทำตัวไม่ดีไว้เว้ยพี่จำได้อะเจ้าอะคือใคร นะฮะพี่ให้โอกาสเจ้าอีกรอบหนึ่งนะฮะน้องป๊อปวิ่งต่อไปนะฮะพี่ให้โอกาส นะฮะ เอาวิ่งไปวิ่งหนีวิ่งวิ่งเร็วเร็วเขาจะตามแล้ววิ่ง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 เร็ววิ่ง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 เร็ว กูไม่ว่าไปเว้ยเขาที่หนึ่งเว้ย อ้า ไม่เว้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาวิ่งไปก่อนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะฮะอ่ะอ่ะอ่ะแล้วมันก็กันกูเนี่ยกูก็ไปไม่ได้อ่ะเอ้ย เอ้ยกูทุบก่อน เออไปวิ่งเด้น้องชายวิ่งตามมา เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมา อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรสเต็ปวิ่งดีอะไรอะไรวิ่งมา วิ่งนี่วิ่งเอาวิ่ง ที่หนึ่งที่สองที่สามไปดูหันไปดูนี่กันนะกันไม่ให้เว้ยเขาที่สองเว้ยเขามาก่อนนะเว้ยเออเขามาก่อนเว้ยจะเข้าใจนะฮะก่อนกาวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเด้ เออ วิ่งไป อ่ะวิ่งไปเออวิ่งไปตามจุดไปผมมาแล้วพี่เราจะไปรอข้างหน้ากันนะฮะถ้าวิ่งแซงกันพี่ไม่ช่วยละเพราะพี่กันให้เรียบร้อยละไม่ต้องหันไปดูไหม มึงโดนแซงไม่รู้ด้วยห้ามหันไปดูอ่ะ เขากันให้ให้กันให้เราเว้ย แล้วข้างหลังว่าไงตามมาทันไหมไม่ทันยาวเลยนะจ๊ะ นะฮะวิ่งไปยาววิ่งไปป๊อปวิ่งไปป๊อปป๊อปวิ่งไปเอ้ยป๊อปวิ่งไป อันนี้ก็ติด ตรงนี้ก็ติดโอ้ยไมเฟนเกิดอะไรขึ้นว่าไงเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ติดว่าไง กึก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 นะฮะ <laughs> ที่ก็ยิงกันโดนใส่ มาปลดล็อกปลดล็อกนะฮะเอ้ยหลบไปดิ เออเอาชิบหายเอ้ยป๊อป ป๊อปไปไปไม่ได้ที่พี่หาป๊อปก่อน โอเค ป๊อปหลบไปดิ เอออยากไปต่อหลบทางให้พี่ให้แอดหน่อยเดเออวิ่งไป หลบทางให้ไป วิ่งต่อไปน้องชายวิ่งไป มีใครตามหลังมาไหม เราไปดูนะฮะเราต้องวิ่งต่อไปผมวิ่งที่พี่หาป๊อปก่อน ป๊อปเร็วขึ้นไป โอเคนะฮะที่สอง ที่สองที่สองอยู่ใส่เฮ้ยเฮ้ยงอที่สามที่สามกำลังมาที่สามกำลังมา เฮ้ยที่สามมายัง เอาที่สามตายไหมเนี่ยเฮ้ยที่สามจะตายหายแล้วเออตีตีไปที่สาม สวัสดีครับที่สามเกี่ยวกับไม่ยากไม่ง่ายผมนะฮะ ที่สามนะปั๊บปั๊บปั๊บดู ปั๊บดู ปั๊บดู ปั๊บดูแต่ปึ๊บ สวัสดีชาวโลกไอ้น้องชาย เอ้ย ใครบอกให้เจ้าผ่าน ใครบอกให้เจ้าผ่านไม่ให้ผ่านเว้ยผ่านนะถ้าผ่านอะ ยกหัวดิยกหัวดิกดิกดิกหัวดิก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 ดิเออดิกดิกเออ เออเอออ่ะเปิดแล้วอ่ะอย่าตอนนี้อันนี้กระโดดเต้นนะกระโดดเต้นอ่ะกระโดดเต้นเออดิกดิกหัวดิกดิกเออดิกดิกเออ ยอได้ยอ เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังเว้ยเออกระโดดเต้นตามจังหวะเพลงนะ อ่ะ ร้องเพลงนะแต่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 อ่ะผ่านได้เอาไป เอาไปเอาไปนะ เออ เออเยี่ยมพอแล้วเลิกเต้นเฮ้ย นะฮะ เฮ้ยใครบอกให้เจ้าผ่านใครบอกเอ็งผ่าน เออ ทำไงต้องรู้หน้าที่ จะร้องเพลงให้ฟัง เออร้องร้องร้องเพลงให้ฟัง นะฮะ ฟังนะแล้วเต้นเต้นตามจังหวะนะ หนึ่งอ่ะกาโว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 ตึ๊ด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 ไอ้ไม่กระโดดเลยตอนนี้กระโดดมั่งนะตอนนี้กระโดดนะอ่าตอนนี้ เฮ้ย อ้าวชิบหาย โอ๊ยตอนนี้แล้วแต่ดวงเจ้านะ แย่งอันที่สามแย่งอันที่สองเองนะ แย่งเองนะ อ่ะแย่งเองนะ เดี๋ยวเปิดประตูให้นะ สามสองวิ่งลงมาแล้วสามสองหนึ่งวิ่งลงมาวิ่งวิ่งวิ่ง เออ ไอ้คิงเก็บ เฮ้ยสรุปว่าใครเป็นที่สองอะพี่ไม่รู้ว่าพี่ลืมว่าพี่พี่จะความจำซ้ำเลยเอ้ยซ้ำอะไรวะพี่อะความจำไม่ดีเว้ยใครเป็นที่สองอะนะใครจะใครเป็นที่สองวะ ใครอะไม่รู้อะใครอะไอ้นี่เป็นที่สองไหมอย่ามาอย่าอย่าเจ้าไม่ได้เป็นที่สองเว้ยอย่าอย่ามามั่ว เออมันเป็นที่สอง สมองพี่ดีเว้ยพี่จำได้มันเป็นที่สองเว้ย โอเคนะโอเค ไปไปไป งานชิบหายกูพามไปส่งไปที่ไหนวะเนี่ย โอเค ไอ้นั่นคือใครเอาชื่อมาสิ นะฮะ โอเคจะเกี่ยวกับจะจบลงแล้วนะผม สามสองหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับนะสำหรับวันนี้ผมถ้าใครชอบแล้วถ้าใครชอบเกี่ยวกับนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมวันนี้เราก็การแกล้งแบบแบบฮาฮาผมเราก็ไม่มีอะไรมากผมแกล้งแบบสนุกสนานผมไม่แบบไม่ซีเรียสกันนะคือพี่แกล้งแบบว่าพี่รู้ว่าใครที่หนึ่งที่สองที่สามพี่รู้นะใช่ปะอ่าฮะโอเคเราวันนี้แกล้งแกล้งกันสนุกสนานนะผม นะครับผมไม่ต้องอ้าวอะไรมึงอ่ะมึงอ่ะที่สองไอ้มึงอ่ะที่สองเว้ยไอ้มึงอ่ะมาที่หลังเขาเว้ยเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะจ๊ะผม นะฮะ แล้วสำหรับวันนี้ผมใครชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดยังกดยังแล้วกดถูกไลค์กระทืบไลค์ไปถึงหนึ่งร้อยไลค์เลยนะครับผมอยากให้พี่จ่ายเกี่ยวกับดีๆแต่ว่าแกล้งเด็กแบบว่าเกรียนๆแต่ว่าไม่ค่อยแบบว่าโหดร้ายนะผมทารุณนะผมมาก็งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากผม